สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Fluke FP Channel นะครับผม หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับผม และวันนี้ผมก็กลับมาทำคลิปอีกรอบนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะตั้งชื่อคลิปว่า 24 ชั่วโมงกับงานที่ค้างนะครับผม <laughs> ประมาณนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาทำงานนะครับผม ที่ทั้งงานค้างและงานใหม่นะครับผม ชื่อคลิปก็ 1 วัน ไม่ใช่ 24 ชั่วโมงกับงานค้างนะครับ เรามาลุยกันเลยดีกว่าครับผม ว้าว ทุกคนครับ คือเมื่อกี้นะครับผม ผมได้กลิ่นไหม้นะครับผม ก็นึกว่าเกิดอะไรขึ้น ที่แท้ก็ยังไม่รู้นะครับผม ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็เดินสำรวจแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น งั้นเรามาลุยกันต่อดีกว่าครับผม ท่านผู้ชมครับ คือตอนนี้เราก็จดเสร็จไป จะว่ายังไง จะว่าหนึ่งวิชาหรือว่าหนึ่งบทดีแล้วครับ ผมขอ เลือกเป็นหนึ่งวิชาแล้วกันนะครับผม แล้วผมจะไปทำวิชาอื่นต่อก่อนนะครับผม แต่ตอนนี้ผมต้อง เรียนออนไลน์ไปด้วยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ครูน่าจะ มีดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมต้องหยุดการถ่ายไว้ก่อนนะครับผม แล้วมาเจอกันใหม่ครับ ในช่วงที่ผมมีดเสร็จครับผม ไปกัน คือทุกคนครับ คือทีแรกผมว่าผมจะถ่ายแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้คือฝนตกหนักมากนะครับผม เพิ่ง ซาลงนะครับผม ซึ่ง ผมก็จะทำภารกิจผมต่อไปนะครับผม แต่คงไม่ได้ถ่ายนะครับผม เพราะว่าฟ้าร้องด้วยนะครับ แล้วถ้าฝนหยุดตกเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปต่อนะครับผม คือช่วงนี้ก็ฝนตกอยู่ เรามาเจอกันใหม่ครับ ไปอีกรอบ ไป เอาละครับทุกคนครับ คือตอนนี้ผมก็ได้ทำงานเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จะว่าเสร็จก็ไม่เสร็จนะครับผม ก็เป็นทริปเล็กๆนะครับผมที่ ผมมาถ่ายเล่นนะครับผมสำหรับผมที่ไม่มีคลิปลงนะครับผม แล้ว วันหน้าผมจะทำอะไรอีกหรือคลิปหน้าผมจะทำอะไรอีก ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe หรือติดตามได้นะครับผม ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ไปแล้ว แค่นี้แหละ